สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ FC ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีมังกรท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะท่านใดที่เกิดในลัคนามังกรหรือเกิดในช่วงระหว่างวันที่ 16 มกราถึง 12 กุมภาท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะชาวราศีมังกรทุกท่านคะในช่วงเดือนธันวาคม 2568 ท่านจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นหรือไม่หรือว่ายังคงเหน็ดเหนื่อยอีกต่อไปนะคะเดือนสุดท้ายของปีจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นเหมือนคนอื่นเขาไหมมารับฟังกันได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้จะบอกทุกเรื่องให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้าดีก็จะบอกว่าดีถ้ามีเรื่องที่ท่านจะต้องระมัดระวังก็จะแจ้งให้ท่านได้ทราบล่วงหน้าด้วยเช่นเดียวกันนะคะเอาละค่ะเรามาเริ่มต้นที่การงานของท่านก่อนเป็นอันดับแรกนะคะชาวราศีมังกรในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะท่านจะโดดเด่นในเรื่องของการทำงานก็คือว่าท่านเป็นคนที่ไหวพริบดีทำงานเก่งถ้าเกิดเหตุการณ์เฉพาะหน้าขึ้นท่านจะแก้ไขกับเหตุการณ์เฉพาะหน้าได้ดีและถ้าท่านกำลังมองหาช่องทางการหาทำงาน ช่องทางการทำงานใหม่ๆท่านจะค้นพบนะคะคือท่านเป็นคนที่ถ้าท่านใฝ่ฝันเรื่องใดและอยากจะทำท่านมักจะได้ลงมือทำมักจะค้นพบนะคะไม่ใช่เรื่องบังเอิญเพราะอะไรเพราะว่า ดวงของชาวราศีมังกรจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานและท่านก็ บางท่านจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะที่ต้องใช้คำว่าบางท่านเพราะว่าการทำงานของแต่ละท่านอาชีพจะแตกต่างกันออกไปนั่นเองนะคะก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านจะมองหาอะไรในช่วงเดือนธันวาคม ถ้าท่านมองหางานใหม่ มองหาช่องทางการทำงานเพิ่มท่านก็จะค้นพบมีโอกาสได้งานใหม่ๆ นะคะและที่สำคัญท่านเป็นคนที่วาจาโดดเด่น พูดจาเรื่องอะไรมักจะประสบความสำเร็จนะคะเป็นเดือนที่ท่านจะมีข่าวดีแต่เหนือสิ่งอื่นใดในเรื่องของการทำงานให้ท่านระมัดระวังก็คือว่าจะมีคนทำให้ท่านอึดอัดใจเรื่องงานจะได้ทำงานที่อยากทำหรือบางท่านตกงานว่างงานรองานอยู่ได้งานใหม่ทำแต่อาจจะเป็นงานที่ท่านไม่ชอบอาจจะเป็นงานที่ท่านไม่ถนัดยังไงก็อยากให้ท่านอดทนทำไปก่อนไม่แน่นะคะวันนี้ท่านไม่ถนัดท่านไม่ชอบแต่พอท่านลงมือทำไปสักพักท่านอาจจะรักงานและชอบงานนี้ขึ้นมาก็ได้ ฉะนั้นอย่าเพิ่งเลือกงานถ้าท่านตกงานรองานเพราะว่าเดือนธันวาคมนี้ท่านมีโอกาสได้งานใหม่มันจะมีข่าวดีๆในเรื่องของการงานนะคะแต่หากทำงานประจำก็อาจจะได้ย้ายไปอยู่ในแผนกที่ไม่อยากอยู่หรืออาจจะได้ทำงานแทนคนอื่นนะคะเจ้าของงานลาออกไปหรือว่าขาดงานหยุดงานท่านอยู่ก็ต้องรับผิดชอบงานของเขาแต่เป็นงานที่ท่านไม่อยากทำนะคะมันจะมีเรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นกับท่านในช่วงเดือนธันวาคมนี้แต่โดดเด่นตรง การใช้คำพูด การติดต่อประสานงาน นะคะท่านมักจะได้รับผลดีในเรื่องราวเหล่านี้งานการใช้คำพูดการติดต่อการเดินทาง พ่อค้าแม่ขายเซลล์นะคะขายบ้านขายรถท่านจะมีข่าวดีเกิดขึ้น นะคะในช่วงเดือนธันวาคมนี้งานจะทำให้ท่านโด่งดังมีชื่อเสียงนะคะแต่ให้ท่านระมัดระวังอย่างหนึ่งก็คือว่า ในช่วงเดือนธันวาคมนี้จะทำอะไรอย่าประมาทระวังคนกลั่นแกล้งรังแกระวังคนแอบแทงข้างหลัง ระวังศัตรูที่มองไม่เห็นและมองเห็นนะคะ ศัตรู ที่แอบ และเปิดเผยให้ท่านระวังให้ดีๆเขาจะทำให้งานของท่านผิดพลาดเสียหายมีคนพยายามกลั่นแกล้งรังแกท่านจะทำอะไรก็ตามเขามักจะขัดขวาง นะคะฉะนั้นท่านจะต้อง ไม่ประมาททำงานด้วยความละเอียดรอบคอบและรัดกุมท่านรู้แหละว่าจะต้องรับมือยังไงนะคะเพราะว่าชาวราศีมังกรเองก็เป็นราศีที่ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคะท่านเป็นคนที่ฉลาดนะคะเอาตัวรอดเก่งอยู่แล้วยิ่งท่านรู้ดวงล่วงหน้าท่านยิ่งจะเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นนะคะในเรื่องของการเงินเป็นเดือนที่ท่านค่อนข้างที่จะขยัน หาเงินเก่งท่านจะคิดเรื่องหาเงิน ตลอดเลยก็ว่าได้นะคะเป็นคนที่ขยันอะไรที่ทำแล้วได้เงินท่านพร้อมที่จะทำโดยเฉพาะท่านใดที่เป็นเซลล์ท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายเรียกได้ว่า เป็นเซลล์นี่ก็โอ้ยวางแผนอยู่ตลอดเวลานะคะจะต้องพูดจายังไงจะต้องพูดคุยยังไงจะมีการนัดเจอลูกค้านัดคุยกับลูกค้า พ่อค้าแม่ขายก็ขายไปวางแผนการขายไป และท่านมักจะประสบความสำเร็จนะคะชาวราศีมังกรเดือนธันวาคมนี้เป็นเดือนที่ท่านพูดจาเป็นเงินเป็นทองจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการพูดคุยนะคะท่านใดที่กำลังเตรียมตัวที่จะยื่นเอกสารขอกู้ซื้อบ้านซื้อรถกู้เงินนะคะจะประสบความสำเร็จถ้ามีปัญหานะคะจะมีคนคอยช่วยเหลือบางท่านได้บ้านได้รถนะมันจะมีข่าวดีเกิดขึ้นเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินทรัพย์สินราคาแพงๆนะคะบางท่านถ้าการเงินของท่านค่อนข้างที่จะมีปัญหาเดือนนี้การเงินดีขึ้นแต่การเงินจะเป็นลักษณะที่ว่าได้มาจ่ายไปนะคะชาวราศีมังกรเดือนนี้นะคะเป็นเดือนที่ การเงินได้มาจ่ายไปท่านเป็นคนหาแต่จะมีคนช่วยใช้ ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบของท่านค่อนข้างที่จะสูงในเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ แต่ข้อดีก็คือว่าท่านเก่งด้านการหาเงินจะมีข่าวดีเรื่องเงินเงินทองทอง แต่ให้ระมัดระวังการให้คนอื่นกู้ยืมเงิน ให้ระมัดระวังการซื้อสิ่งของ โดยเฉพาะสิ่งของที่มีราคาบ้านมือสองรถมือสองนะคะ ท่านจะต้องดูให้ดีๆ นะคะ เพราะว่าท่านมีดวงจะเสียเงินในส่วนที่ไม่สมควรจะเสียระวังถูกหลอก ระวังมิจฉาชีพ ระวังคนหลอกขายสินค้านะคะ ท่านระวังข้อนี้ให้ดีๆนะคะ ทีนี้ในเรื่องของความรักสำหรับคนโสด ความรักในคนโสดเป็นรัก ถ้าท่านเปิดใจมีโอกาสได้พบเจอรักครั้งใหม่ และจะเป็นคนที่แบบ เจอครั้งแรกแล้วรู้สึกคุ้นหน้า เจอครั้งแรกเหมือนเจอกันมานานนะคะ คล้ายๆกับ บุพเพสันนิวาส แต่ยังไงก็อยากให้ท่านดูให้ดีๆนะคะ สิ่งที่ท่านเห็นอาจจะไม่ใช่ สิ่งที่ท่านคิดก็ได้ ฉะนั้นเช็คดูโปรไฟล์ของเขาให้ดีๆ สำหรับคนที่มีคู่และแต่งงานแล้วนะคะ ชาวราศีมังกร เดือนธันวาคมนี้เป็นเดือนที่ท่านจะมีความสุข ถ้ามีการปรึกษาหารือซื้อทรัพย์สินร่วมกันกับคู่ครองคนรักจะประสบความสำเร็จนะคะ เพราะว่าท่านจะมีข่าวดีๆเกิดขึ้น ทีนี้ในเรื่องของสุขภาพร่างกาย สุขภาพร่างกายในช่วงเดือนธันวาคมนี้ไม่มีปัญหานะคะ สุขภาพกายจะมีปัญหาอยู่บ้างก็คือท่านอาจจะใช้ความคิดอยู่ตลอดเวลานะคะอาจจะมีอาการปวดหัวบ่อยมึนๆงงๆอยู่บ้าง ฉะนั้นก็ขอให้ท่านนั้นนะคะ มีสติอยู่ตลอดเวลานะ พักผ่อนให้เพียงพอรีแลกซ์ผ่อนคลายนะคะ ด้านการทำบุญหาโอกาสทำบุญบ่อยๆ ทำบุญในรูปแบบใดก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องทำแบบนั้นแบบนี้ แต่อยากให้ท่านหาโอกาสทำบุญบ่อยๆ เพราะว่าต้องขอเรียนตามตรงนะคะว่าในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตาม จะมีอุปสรรคและปัญหาก่อนเสมอนะคะ เพราะว่าดาวพระศุกร์ดาว พระอังคารจะย้ายเข้าสู่ภพเรือนวินาศ พระอังคารจะมาทีหลังพระศุกร์จะเข้าไปก่อน แต่ฟังแล้วอย่ากลัวนะคะ เพราะว่าศัตรูจะแพ้ภัยตัวเอง ท่านทำอะไรก็ตาม ถ้าท่านทำคุณงามความดี หากมีใครคิดที่จะกลั่นแกล้งรังแก สุดท้ายแล้วเขาก็ทำอะไรท่านไม่ได้นะคะ ศัตรูจะแพ้ภัยตัวเอง แต่ก็อย่าได้ประมาทก็พอนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ ขอเพียงท่านระมัดระวัง เรื่องอื่นไม่มีปัญหา แต่จะเหนื่อยหน่อย แต่มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของชาวราศีมังกร ที่ทำอะไรก็มักจะติดขัดนะคะ ในช่วงนี้ ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานะ เพราะว่าดวงตกอยู่มาในลักษณะนี้แล้ว แต่ข้อดีก็คือว่าศัตรูจะแพ้ภัยบางท่านศัตรูนะคะนำสิ่งดีๆมาให้ท่านด้วยนะ เขาจะมาใส่ร้ายท่าน พอท่านพิสูจน์ความจริงได้เอา ท่านกลับกลายเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดัง เกิดจากการศัตรูจะ หาทางรีดเครดิตกับนำเครดิตนำชื่อเสียงมาให้ท่านเฉยเลยก็มีนะคะโดยภาพรวมท่านจะมีโชคมีลาภวาจาโดดเด่นมีข่าวดีด้านการเงินนะคะและบางท่าน งานจะทำให้ท่านโด่งดังมีชื่อเสียงแต่ทำอะไรอย่าได้ประมาทให้ระมัดระวังในสิ่งที่เตือนให้มากๆถามว่าอยากเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ไหมคะอาจารย์อยากเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็พอมีลุ้นแต่ว่าถ้าดาวมาอยู่ในลักษณะนี้แล้วไม่อยากให้ท่านเสี่ยงเยอะนะคะเสี่ยงแค่พอได้ลุ้นก็พอนะคะเพราะว่าโชคลาภรู้สึกว่าจะใช้คำว่า 98% จะได้จากงานนะคะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนี่ยโอ้โห 2% มีไหมคะถ้าไม่มีก็ไม่ต้องเสี่ยงเนาะ 2% เองอะนะคะขออวยพรให้ชาวราศีมังกรทุกท่านเฮงๆปังๆหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ